มีมันเทศแค่ลูกเดียวก็สามารถทำขนมอร่อยๆไว้กินเพลินๆที่บ้านกันได้แล้วค่ะ กรอบแค่ไหนลองฟังเสียง สูตรนี้ทำออกมาแล้วมีความกรอบหอมอร่อยมากเลยค่ะทุกคน และก็มีกลิ่นหอมๆของมันเทศทุกคำที่กินด้วยค่ะ ใครได้ชิมแล้วต้องติดใจทุกคนค่ะ ขั้นตอนการทำก็ง่ายมากๆ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊หิวจะพามาทำขนมมันเทศอบกรอบ เอาไว้กินเพลินๆที่บ้านในยามว่างกันค่ะ ก่อนจะทำฝากกดติดตามช่องเจ๊หิวชิลเวอร์กันด้วยนะคะ จะทำวันไหนจะได้หาช่องเจ๊หิวเจอจ้า อันดับแรกนำมันเทศมาหนึ่งหัวค่ะ จากนั้นล้างน้ำให้สะอาดค่ะ เพื่อเอาเศษดินหรือว่าเศษโคลนที่ติดอยู่ออกไปค่ะ เมื่อล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ปลอกเปลือกให้เรียบร้อยค่ะ มันเทศหนึ่งหัวที่เจ๊หิวใช้ในวันนี้อยู่ที่ สองร้อย กรัมค่ะ เมื่อปอกเปลือกเสร็จเรียบร้อยก็นำมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆเลยค่ะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เวลานำไปนึ่งจะได้สุกง่ายๆค่ะ นำไปนึ่ง สิบ นาทีโดยใช้ไฟกลางค่ะ เมื่อครบ สิบ นาทีแล้ว ลองใช้ส้อมจิ้มลงไปบนเนื้อมันเทศดูค่ะ หากจิ้มลงไปง่ายๆแบบนี้ แสดงว่ามันเทศสุกแล้วค่ะ ก็ยกออกมาได้เลยค่ะ จากนั้นก็บดมันเทศให้ละเอียดค่ะ ตอนนี้กลิ่นมันเทศหอมมากๆเลยค่ะทุกคน ตอนนี้เจ๊หิวก็บดมันเทศมาจนละเอียดดีเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็จะนำเนยลงมาใส่ ห้าสิบ กรัมค่ะ ใครจะใช้เป็นเนยจืด เนยหวาน หรือมาการีนก็ได้นะคะ จากนั้นก็คนให้เนยและมันเทศเข้าเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ เมื่อคนมาจนเนยและมันเทศเข้าเป็นเนื้อเดียวกันเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็จะนำน้ำตาลลงมาใส่ค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไป สอง ช้อนโต๊ะค่ะ หากมันเทศของใครมีรสหวานมากก็สามารถใส่น้ำตาลน้อยลงได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดมันเทศของใครไม่ค่อยหวานก็สามารถใส่น้ำตาลเพิ่มขึ้นมาได้ค่ะ ก่อนจะใส่น้ำตาลลงไปก็ลองชิมมันเทศดูก่อนนะคะ เมื่อคนมาจนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้ว ก็นำแป้งสาลีอเนกประสงค์ หนึ่งร้อยสิบ กรัมลงมาใส่ได้เลยค่ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์นี้จะใช้ของยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ใช้ได้ทุกยี่ห้อค่ะ จากนั้นก็คนให้แป้งและมันเทศเข้าเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ เราจะคนไปเรื่อยๆจนกว่าจะไม่หลงเหลือผงแป้งเลยนะคะ ในขั้นตอนนี้ก็อาจจะคนยากนิดนึงค่ะ ตอนนี้เจ๊หิวก็คนมาจนส่วนผสมทั้งหมดเริ่มเข้ากันดีแล้ว ไม่หลงเหลือผงแป้งอยู่แล้วนะคะ เจ๊หิวก็จะไปล้างมือค่ะ แล้วก็จะใช้มือลงมานวดแป้งมันเทศของเราค่ะ ใช้มือค่อยๆนวดแป้งมันเทศจนขึ้นเป็นก้อนแป้งเลยนะคะ แบบในรูปค่ะ จากนั้นเราก็จะเพิ่มรสชาติของขนมด้วยการใส่เกลือป่นลงไปเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ และก็นวดต่ออีกสองนาทีค่ะ นวดไปเรื่อยๆนะคะ แป้งมันเทศของเราก็จะมีความนุ่มขึ้นมาค่ะ ค่อยๆใช้ฝ่ามือกด ค่อยๆใช้ฝ่ามือนวดแป้งไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้เจ๊หิวก็นวดแป้งมันเทศเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แป้งมันเทศมีความนุ่มนิ่มมากๆเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปให้นำแรปสำหรับแรปอาหารมาหนึ่งแผ่นค่ะ ตัดแผ่นใหญ่หน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาคลึงแป้งกันบนนี้ค่ะ นำก้อนแป้งมันเทศของเรามาวางบนแรปค่ะ จากนั้นก็นำแรปมาปิดอีกชั้นหนึ่งค่ะ และใช้ฝ่ามือค่อยๆกดให้แป้งมันเทศ ค่อยๆแบนลงเล็กน้อยค่ะ แบบในรูป เมื่อกดให้แป้งมันเทศแบนลงเล็กน้อยแล้ว ก็ให้นำไม้สำหรับคลึงแป้งค่ะ มาช่วยในการคลึงครั้งนี้ค่ะ เราจะมารีดแป้งให้เป็นแผ่นเล็กลงนะคะ แล้วก็ให้ได้รูปทรงของสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ หากใครไม่มีไม้นวดแป้งแบบนี้ ก็สามารถใช้ฝ่ามือของเราเนี่ยแหละค่ะ ค่อยๆกดแป้งให้แบนลงได้ค่ะ แต่ว่าเราจะไม่กดแบนจนเกินไปนะคะ จะให้มีความหนาตรงขอบสักเล็กน้อยค่ะ เปิดแรปชั้นบนที่ปิดอยู่ออกได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแต่งขอบแป้งมันเทศของเราให้สวยๆกันค่ะ ในขั้นตอนนี้เพื่อนๆก็ใช้ไม้พายค่ะ ค่อยๆตบให้ขอบข้างๆเรียบเสมอกันค่ะ ทำจนครบทั้งสี่ด้านเลยนะคะ เราก็จะได้ขอบแป้งที่สวยๆแบบนี้ค่ะ ค่อยๆใช้มือกดแล้วก็แต่งขอบไปเรื่อยๆจนได้แป้งมันเทศมีสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้ค่ะ หากใครยังไม่ได้สี่เหลี่ยมผืนผ้าก็ใช้ไม้คลึงค่อยๆคลึงต่อไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวแป้งก็จะออกมาเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้ค่ะ และก็ต้องให้มีขอบขึ้นมาสักเล็กน้อยแบบในรูปด้วยนะคะ จากนั้นก็นำแรปมาปิดให้เรียบร้อย และเราก็จะนำไปแช่ตู้เย็นไว้ในช่องฟรีซ ยี่สิบห้า นาทีค่ะ เพื่อให้แป้งเซ็ตตัวค่ะ เมื่อปิดแรปชั้นบนลงไปแล้ว ก็ใช้มือลูบให้เรียบเลยค่ะ จากนั้นก็พับขอบเข้ามาค่ะ ทั้งสองฝั่ง แล้วก็พับด้านบนด้านล่างเข้ามาหากันด้วยค่ะ แบบในรูป นำไปแช่ช่องฟรีซได้เลยค่ะ ระหว่างที่เรารอแป้งเซ็ตตัว เราก็จะมาเตรียมในส่วนของไข่เพื่อทาหน้าขนมกันค่ะ นำไข่แดงมาหนึ่งฟองค่ะ ใช้แต่ไข่แดงนะคะ ไข่ขาวไม่ใช้ค่ะ ใส่นมจืดลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ใครไม่มีนมจืดสามารถใช้เป็นน้ำแทนได้ค่ะ แล้วก็คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันค่ะ ตอนนี้ก็ครบ ยี่สิบห้า นาทีแล้วนะคะ แป้งมันเทศของเราก็เซ็ตตัวแข็งดีเรียบร้อยค่ะ ก็เปิดแผ่นแรปออกมาได้เลยค่ะ จากนั้นก็นำไข่ที่เราเตรียมไว้ทาลงบนแป้งมันเทศให้ทั่วด้านบนเลยนะคะ เวลาอบออกมา ขนมก็จะได้สวยๆค่ะ นำมีดมาหั่นแป้งมันเทศให้เป็นเส้นๆแบบในรูปค่ะ อย่าหั่นเส้นใหญ่เกินไปนะคะ เดี๋ยวเวลาอบออกมาแล้วขนมจะไม่กรอบค่ะ ให้หั่นความกว้างประมาณหนึ่งเซนค่ะ เวลาอบออกมาขนมจะได้มีความกรอบค่ะ กินก็จะอร่อยนะคะ เคี้ยวเพลินๆเลยค่ะ เพื่อนๆก็หั่นแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนครบทั้งหมดเลยนะคะ ของเจ๊หิวก็จะหั่นแป้งมันเทศออกมาได้ทั้งหมดประมาณ สามสิบ เส้นค่ะ แต่ละเส้นก็ห่างกันประมาณ หนึ่ง เซนหรือว่า หนึ่งจุดสอง เซนค่ะ ไม่เกิน หนึ่งจุดห้า เซนนะคะ เดี๋ยวจะไม่กรอบค่ะ ตอนนี้เจ๊หิวก็หั่นแป้งมันเทศเป็นเส้นๆเรียบร้อยแล้ว ก็จะได้หน้าตาสวยๆแบบนี้ค่ะ บนแป้งมันเทศก็จะมีเนื้อมันเทศแทรกอยู่ด้านในด้วยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะนำไปอบแล้วค่ะ ให้นำกระดาษไขมาวางลงบนพิมพ์ที่เราจะใช้อบในวันนี้ค่ะ จากนั้นก็จะนำแป้งมันเทศที่เราหั่นเป็นเส้นๆลงมาวางได้เลยค่ะ แต่ละเส้นที่วางก็ให้ห่างกันสักเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาอบเขาจะพองขึ้นมาอีกค่ะ หากเตาอบของใครมีขนาดใหญ่ ก็สามารถอบพร้อมกันทั้งหมดทีเดียวได้เลยค่ะ ของเจ๊หิวก็จะอบเป็นแบบสองชั้นค่ะ เดี๋ยวเจ๊หิวจะเสริมเป็นตะแกรงขาตั้งวางเข้าไปด้วยค่ะ แล้วก็อบเป็นสองชั้นค่ะ อุณหภูมิที่ใช้อบในวันนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศา อบเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีค่ะ เมื่อครบ ยี่สิบ นาทีแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ตอนนี้ก็ครบ ยี่สิบ นาทีแล้วค่ะ อบออกมาสวยงามหน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ ขอชิมเลยนะคะทุกคน อดใจไม่ไหวแล้วค่ะ เรามาฟังเสียงกันค่ะ โอ้โห กรอบอร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน มีความหอมของกลิ่นมันเทศทุกคำที่กินด้วยค่ะ รับรองว่าใครกินแล้วต้องติดใจทุกคนค่ะ เอาไว้ทำกินเพลินๆที่บ้านกันนะคะ ขั้นตอนในการทำก็ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะทุกคน แถมเตรียมวัตถุดิบก็ไม่เยอะด้วย อย่าลืมหาเวลาว่างๆมาลองทำทานกันนะคะ ฝากกดติดตามช่องเจ๊หิวชิลเวอร์กันด้วยนะคะ จะทำวันไหนจะได้หาช่องเจ๊หิวเจอจ้า และในคลิปหน้าเจ๊หิวจะมีสิ่งดีๆอะไรมาบอกต่ออีก จะได้ไม่พลาดชมกันนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย